สวัสดีค่ะ หมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอ๋จะรีวิวนิทานเรื่อง ระเกะระกะค่ะ ก็อันนี้สำนักพิมพ์ห้องเรียนนะคะ พิมพ์ครั้งที่ห้า เด็กอายุ สามถึงห้า ปีนะคะ เรื่องดีๆที่แม่บอกนะคะ มีรางวัลด้วยฮะ รักลูกอวอร์ด หนังสือพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ นะคะ เขียนว่าอ๋อเรื่องโดยรัตนาคชนาถ ภาพโดยจิรดาศรีอดุลพันธ์นะคะ เขียนโปรยว่ามาเก็บของกันเถอะ เพราะห้องรกๆอาจทำให้พลาดสิ่งดีๆหลายอย่างนะ ค่ะ ก็ เก้าสิบห้า บาทนะ เล่มหนาแล้วก็กระดาษก็จะเป็นแบบแข็งอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ กึ่งแข็งอ่ะ แต่ไม่หนักมาก ค่ะ ก็เนี่ยตัวเอกเขาชื่อว่าระกานะ เป็นไก่น้อยนะคะ เจ้าระกานี่ก็มีของเล่นเยอะแยะเลยบ้านก็รกเลยเนาะ ค่ะ ใช้ของเล่นแล้วไม่เคยเก็บเนาะ ก็แบบว่าแม่ก็แบบว่า อื้อหือ ทำไมมันรก <laughs> ค่ะ นะ แต่ว่าระกาก็ไม่เคยเก็บเลยนะคะ ค่ะ วันหนึ่งก็แบบเพื่อนมาชวนไปเล่นฟุตบอลเนาะ แต่ว่าระกาหารองเท้าไม่เจอ ก็เลยอดไปเล่นเนาะ แล้วก็ทีนี้อ่ะได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งก็คือเสียงไอ้รถไอติมเนาะ ระกาหากระเป๋าตังค์ไม่เจอก็อดกินอีกนะ ค่ะ แล้วก็มีคนสวยมาชวนนะ มาขอยืมสีไม้นะ แต่ว่าหาไม่เจออีกแหละนะ ก็แบบ อื้อหือ เซ็งจังเลยเนาะ จะเอาของมาเล่นก็แบบมันรกไง กว่าจะดึงออกมาได้ก็พังอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ได้ยินเสียงพ่อพูดว่า เออ เดี๋ยวจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหม เขาก็รู้ว่า เอ้ย เดี๋ยวต้องไปหาของไง ก็รีบวิ่งไปหาของ ปรากฏว่าสะดุดล้มนะคะ เพราะว่าห้องมันรกเกินไป แม่ก็เลยบอกว่า อ้าว นี่เขายังไม่ได้ไปเที่ยวกันวันนี้นะ มาจัดของกันก่อน เขาก็เลย เอ่อ มาเก็บกวาดทำความสะอาด ทำอะไรบ้างล่ะ เก็บหนังสือเข้าชั้น แยกของเล่นใส่กล่อง ปัดฝุ่นซะหน่อย เก็บแล้วก็เก็บเนาะ เนี่ยนะ ค่ะ ห้องก็สะอาดเอี่ยมอ่อง เจ้าหนูก็ เนี่ยในภาพนะจะมีหนูอยู่ทุกทุกหน้าเลยนะ อันนี้เจ้าหนูก็เหมือนกับจะย้ายอพยพย้ายไปแล้วนะ อ่ะ สุดท้ายก็ได้ไปทะเลนะคะ ก็เรื่องมันก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ค่ะ แต่ว่าถามว่า <laughs> เวลาเก็บห้องเด็กก็แบบนะ ต้อง ต้องแบบต้องฝึกนิสัยเนาะ ที่หมอโอซื้อหนังสือเล่มนี้มาก็เพราะว่า ลูกเราก็เป็นแบบเนี้ยนะ มีของเล่นเยอะแล้วก็รกสกปรกนะ ก็ต้องสอนนิสัยการทำความสะอาดนะ ก็ อ่านนิดนึงนะ ระเกะระกะหนังสือภาพสำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปี เรื่องราวของไก่น้อยระกากับห้องรกๆระเกะระกะทำให้พลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดาย เสริมสร้างนิสัยที่ดีรู้จักเก็บของให้เป็นระเบียบ การเก็บของเข้าที่ฝึกได้ตั้งแต่วัยตั้งแต่เด็กวัยอนุบาลช่วยให้เด็กฝึกสมองเรียนรู้การจำแนกประเภทและจัดหมวดหมู่สิ่งของต่างๆให้หยิบจับฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงรู้จักช่วยเหลือตัวตนเองเมื่อฝึกจนเป็นนิสัยก็จะเป็นผลดีติดตัวไปจนโต ค่ะ ก็จริงนะ ลูกของอมหมอโอก็จะมีวันหนึ่งที่แบบอ่ะถ้าต้องเก็บก็เขาก็จะทำเก็บเก็บเก็บเลยนะเออก็สามารถที่จะเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะ เพราะว่าเขาก็ดูตัวอย่างจากพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้ ก็ดีเหมือนกันนะ ค่ะ เราควรฝึกตั้งแต่เล็กๆนะ โตขึ้นมาแล้วเด็กจะไม่ค่อยทำอ่ะนะ ค่ะ โอเค ก็สั้นๆเนาะ อย่างวันเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าใช้แล้วเก็บเข้าที่เท่านี้ก็เรียบร้อย ผู้วาดภาพประกอบจิรดาศรีอดุลพันธ์ มัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เรื่องเก็บของเป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เย่ ผู้เขียนรัตนาคชนาถอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร อ่านเรื่องของระกาจบแล้วอย่าลืมเก็บเข้าที่ด้วยนะเด็กๆ ก็น่ารักดี โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ